สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่าเด็กๆ เด็กๆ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  เอ้า หัวตรวจปลอดไปแล้วอยู่ในนี่พี่น้อง <laughs> อีหยังย้ายมาเอิ้นไปกินข้าว โอ้พักกันนั่นคุยกับอัน เอฟ ซี เราอยู่แล้วนั่น
คุณหลิวอยู่
คือคุณหลิว
ธรรมทยะ
เราเราทักไลน์มาบ่พากันเบิ่งจ้ะ
ไล่
โอ้ขอโทษหลายๆ
บ่บ่ ที่ว่าคือว่าไล่ไล่ที่ว่าคุณหลิวส่งเข้ามามันเป็นโทรศัพท์พ่อเพราะว่าคันบ่กดเขาเบิ่งมันบ่เห็นบ่บ่คือบ่คือบ่คือเครื่องนี้
โอ้ อันมันเป็นโทรศัพท์เครื่องของอาจารย์ตายพี่น้องคันเราบ่กดเขาเบิ่งไลน์สิบ่เด้งขึ้นแต่ว่าของแม่ลำเภานั่น
ขอโทษขออภัย
มันสิบอกมันสิเตือน แต่ว่าจังว่าขอโทษแล้วหลายๆกำลังคุยกับ เอฟ ซี อยู่แล้วก็ทั้งหาสะดุ้งว่าสิไป
เห็นบ่
สิไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สิไปนี่ลูกคนหาสะดุ้งโอเค
เอาพ่อใหญ่บัวได้เฮ็ดหยังกินทั้งพุ่นแม่
สิได้ไป
อ้อมกบ ลาบหมู
ป
เออ
ป่าพ่อใหญ่เอามันไว้นี่ลูกจะเอาไป
ใส่
ปิ้งละบ่ปิ้งก็ใส่ตู้เย็นละตอนนี้
ฮะ พี่น้อง เอฟ ซี ฮะว่าพาไปยามรอบเนี่ยว่าพาไปยามยามรอบยาม้ใช่เนี่ย
โอ ยมื้อนี้มื้อนี้สิมีกิจกรรม
โอ้หลากหลาย
มันนี่ไปโต๊ะ
หลากหลายอยู่
หลากหลาย
สะดุ้ง
ทุกซื้อโอ้
หลากหลากหลายอยู่หลากหลายหลากหลายหลากหลายพี่น้อง
พี่น้องที่ตามไปเรื่อยๆ
จ้า
ไปโอเคไปกินข้าว
ไปโอเคไปกินข้าวย้ายเพื่อนไปกินข้าวแล้วพี่น้อง
ล่ำคุณมันขัง
ไปแล้วมานํออกกันพี่น้อง
แต่บอกพี่
ฮะ อุ้ยแม่น้ำพ่อก็ได้กัน
ยัง
ได้ยอดบักอือ ได้ยอดบักอือพี่น้อง โอ้ยายก็ได้ผักได้คนละตอนละแต้นโอ้จะได้กินพอเพียงพี่น้องหากินอยู่น้ำหัวน้ำสวนเจ้าของนี่ล่ะ หากินน้ำหัวน้ำสวนโอ้กระเทียมมือแม่แล้วพ่อแกงในกะยาว่าเด้อพี่น้องว่าสิว่ามือบนนิ่งแท้มือ
ผมยังว่าเพิ่งนี่นี่ครับว่า
อืม
แม่ขามตั้งนะช่วงนี้หน่อยนึง
ไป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  โอเคโอเคมาน้ำออกกันไปกินข้าวไปแล้วพ่อข้านนี่อยู่ซื้อดอกกำลังว่าสิมาพ่อใหญ่มาเอิ่นเท่านึงแล้ว
ชีหอม
มาหอดแล้วพี่น้อง
เอาปุ๋ยใส่น้ำจอมไฟงาม
อย่างแน่แม่
ผักซี่ความไฟกำลังเกิดเอาปุ๋ยใส่ตัว
โอ้ เอาปุ๋ยใส่ขึ้นมาจะตายเดี๋ยวแม่
ตายหมด ตายเรียก
โอ้ยงามงามพี่น้องของอาจารย์ตายเอาเพิ่นว่าอ่อนซ้อนเพิ่นแล้วเอาปุ๋ยใส่
เบิ้งพอ
ตายจ้อย
เบิ้งพอเจ้าปลูกนี่เปียงนี่
ปลาเถาหอมพ่อใหญ่ไหมงามเลย
งามเด้อจังนะ
เออเราเข้าใจเฮ็ดว่ะ
เอา เอาคือดีแท้ เอา
สั่งไก่
โอ้สั่งไก่แล้วไว้สูงๆว่าซั่นป้าดอ่อนซ้อนหลายพี่น้องเออเออเออเฮ็ดล้อมไว้ปานใด
ละเฮ็ดไว้จังซี่
ก็คือเก่าละไก่ลูกเต้า ได้เลี้ยงกันไว้แล้ว <laughs> เฮ็ดดีแต่เออ คัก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 
แล้วอาหาร
มาเบิ่งไว้น่ากินมาเบิ่งน่ากินพี่น้อง อู้แม่นหยังแน่ล่ะบัดนี้แม่นหยังแน่ล่ะบัดนี้
ลาบหมู
ถึงลาบหมู
ความ
หมูสุกลาบหมูลาบหมูดิบลาบหมูสุกอันนี้เจียว
อ้อมกบมันอยู่บ่
โอ้ปัด อ้อมกบโอ้แล้วแบบผักกะเพราอยู่หั่นน่ะ
เออ
อืมอืมไฟยังบ่จักหน่อยบ่
จังหวะให้รอบบ่
อืม เอานี่แน่นี่แม่ละพ่อสิเป็นผู้เฮ็ดดอกก็วางไว้สิเป็นผู้หลอก
ยายต้อง
เป็นผู้หลอกเป็นผู้หลอก
ไปทางไหนอีกอะ
เอาเอาอาจารย์ไทยสารต่อด้วยแม่สมองสิเฮ็ดอันนี้
มาแม่แล้วเหรอ
โอเค โอเคโอเค
ป้า
นั่น
อืมเต็นตาเสีย
อันนี้แม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้แล้วนี่ว่าจะมาปิ้ง
เอาใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้มันบ่มีเวลาแล้ว
อันนี้อลอมกลบ
ป้า
กติกอันนี้ของผู้ใดเนาะเป็นลึงๆตา
กระติกใหญ่อัน
ไม่ดู
ดูด
หนัก
อืมนั่น
เราซื้อไม้เราเลยเอาไว้ให้แม่ใส่เขา
โอ้
ชิมอมกบให้หมดก่อน
กระติกน้อยนี่ก็จะเป็นลึงลึงตานี่แม่กระติกน้อยนี่ก็เป็นลึงลึงตาสำหรับติ๊กกระจานหวังกับแม่ดู
แม่ว่าอันเสียเสื้อ
อืม
นั่นมาก ใจเขาใส่หันมันจังหง
อืม
เดี๋ยวด้วยบุญ เดี๋ยวด้วยไปดอกด้วยของแม่ยายพวงบุญ
ตาย
เจ้
เออเออเออ
แม่นไอ้พวงสีเหลืองน่ะแม่อยู่
อุ้ยคักคักคักแซ่บ
ลูกเลย
นั่นนี่พ่อใหญ่มาน่ะเราหยายงัวอยู่
เด็ก แล้วลูกลูกเล่าอยู่
อันข่อยไปแซ่ได้พี่เบ็ด ข่อยไปมองข่อยว่าผมมันมันบ่เป็นก้าวเว้ย น้ำเพียงแอวข่อยผมไม่ค่อยโดดโดด พ่อใหญ่น่ะหัวขวดเกือบมาบ่ได้ย่างไปว่ามันสิอันตื้นไปหนามันบ่แม่นเว้ย ได้ไหนมาใส่หน้าเจ้าของ
เอาใจไปที่หน้าเตี๋ย
อืมใส่อยู่หน้าตาเลื่อนรอหน้าทงเทิงหน้า
อืมรอนะ
อันยายยายย้อนนี่ล่ะ
อืมไม่นอนเอื้อนไทยอยู่เช้านี่
เด้
ยายเผาจะมาแล้วตีเพิ่นว่า
หาพี่น้องกินข้าวนำกัน
มาทางเข้า
โอ้แซ่บขนาดนี้พี่ ความกบนะ
อืม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ฝีมือเชฟบุตร
แมน
แม่นฝีมือไม่ตก
นั่งเลย
ฝีมือโตคันเรื่องสิ
เดี๋ยวหาพี่ก่อนนะ
อืมบักพริกนี่นี่นี่พี่ขอยมาอยู่พี่นี่
บ่ตก
นะ
นี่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 พริกอยู่สวนที่ข่อยบอกต้นข่อยบอกจะไปเอาเมื่อวานนี่ล่ะ
ไม่เจออย่างนะ
ไม่อยากกินดิบ
คือจ้างนี่แล้ว
อ๋อนั่งนั่ง
กินดิบแล้วเดี๋ยว
แม่นข่อยมักคือสิตายนี่
ความกบความกบ
กินดิบ
เมื่อคืนจะไปนอนใส่นอนบ้านริมบึงบ่จะคืออันโอ้จะไปนอนผู้เดียว
แมน
อืม
เจ้าบ่ได้เสียตัวดอกหวะนอนผู้เดียว
โอ้ยน้องน้องบรรยากาศมานอนนี่ละจะไปนอนมือกัน
โอ้ย
เออ
<laughs> แม่นก็สำเนียงเฮา
พี่ไง
ไปซิดหมังห้าวนี่ก็ได้เด้
แม่นหมู่เดียวกันนั่นล่ะ
มัน
บ่วงว่าออกมาเจ้าเอิ้นข่อยเด้อ
อืม
บ่วงนั่นสะดุ้งแล้วมันใหญ่โพด
เอ้า ง่ายแบบใด
คือมันสิบศอกคุณแม่
ปาด
มันลงบ่ได้
อืม
แต่ของเจ้าเจ็ดศอกสิลงได้ว่าซั่น
บ้านเรือนใส่ปวงเนี่ย
เอากระคางเจ้าไปหั่นล่ะ
หมอบ้านหมอบ้าน
อืม
หมองเราอยู่ไหมหมอบ้านเกิดเราไหม
โอ้บ้านเกิดเราน่ะ
ยาย
อยู่บ้านไผ
บ่วงน่ะบ้านเกิดเราอยู่บ้านไทย
เอาพี่กันนั่นอ่อนกัน
เออใส่น้อยนึงให้บ่ใส่หลาย
อืม
เออแต่ว่าแซ่บว่าหอมมันหอมไหมพี่ โอ้แน่นอนขนาดว่า สุดยอดเด้อ
หอมแคนกัน
อืม
พ่อจะไปยัง กินข้าวซะก่อนแล้วเฝ้าติดรถ
ไอ้ต้อง
เอาไหนฝนตกอีกล่ะ ฝนตกอีกล่ะแม่ เอาคือเป็นซั่น
สร้างแล้วก็มีเกือบบูดแล้ว มีเกือบบูดแล้ว
ว่ามัน
เรื่องอะไรก็
ฮะ
เดี๋ยวไปแต่ก็ก็เดี๋ยวนี้ฉีกเดี๋ยวมันใส่ใต้บึงเหรอ
มันมันมันแต่ว่านี่นี่ข่อยใส่นี่ ใส่หน้าเฮานี่ไหม มองเลยน้ำสางไปนี่ ย่างเป็นเปลี่ยนเลย
ไม่ปักคอกับปลายังมันกินปักบุ้งไว้อยู่
พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่นึงเราใส่อยู่นี่ไหมพี่มื้อเช้านี่เมื่อคืนเราได้หาหกตัวปลาคอมีตัวซ้ำแขนแล้วใส่เหยื่อเดือนใส่เบ็ดขั้น
ไปอยู่ไส
นี่นี่หน้าอันหน้าไปก่อนนี่ตรงขามกับปลายูคาลิตันอันตรงขามกับ
อืม
นี่เดือน
สวนเฮานี่ไหมเอี้ยแม่นมื้อเช้าก็
แม่ไม่ใช่มัน
น่าเหยื่อเดือนไหม แต่ว่าข่อยเอาเหยื่อเขียดไปใส่พุ่น เดี๋ยวข่อยว่าข่อยส่วนจะเที่ยวข่อยสิไปพุ่นข่อยไปพุ่นแล้วได้มื้อเช้านี่
ย้ำนี่เยอะฉีกเดือนไอ้เงี้ยเฉียดอะไรย้ำน่ะ
เออแต่ว่าอันเบ็ดอยู่หลังคาน่ะก็มีขันเจ้าสิใส่เหยื่อเดือนแต่ว่าพ่อใหญ่น่ะเราใส่อยู่นี่ใส่หน้าเฮาก็ได้รอดนี่มองเป็นแปลนมองเข้าไปหางหนูนี่ไหม
ใส่แต่สาระนึงวะ
ใส่ศาลา
เออไปทำไมไป
โอ้
ใต้ตัวเบ็ดอยู่หันก็มี
เอาไปแล้วไปแล้วเจ้าไปแล้ว
จะไป
เออ
เออจะไปกลเอาเดือนอยู่นี่ก็ได้
ได้บ่มีบ่
มีอยู่มองสวนเล็กๆผมขอยไปกลกับพ่อใหญ่นี่แต่ว่าขอยใส่เหยื่อเขียดไว้นี่แล้ว หาแต่พอได้ต้มแน่ปลาก็ได้ <laughs> ใส่ยังเขาเริ่มมีผลงานเลย
เขาเอิ้นปากเบี้ยงซ้าย
ปาก
อะไรก็ไปก็
ปากเบี้ย
ปากเบี้ยงซ้าย
มาบางสั้นเดียวอ๋อ
เออ ไม่ได้ถือเบี้ยงขวาได้บัดเนี่ย
คือโหดแต่ว่า ป้าเกือบ
ปากเบี้ยงซ้ายมันสิถือเบี้ยงขวา
เกือบไหม
ถ้าบ่เล่นของบ่
เกือบไหมปันใจมาเกิดแล้วเลย
ใส่มากินเข่าว
อืม
บ่ถอดเด้อ
อืม
บ่ถอดบ่ถอดบ่ถอด
โอ้ยแถบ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 
บอกนะ
ข่อยแซ่บความกบไหมพี่
ให้มันกินนะ
แถบแถบแถบ เอ้านี่มันโอ้ยมันสุกเสียขาคนเลย อืม
กินกับ ลาบกับเจียวเหรอ
ไม่ต้องเขา ปลาสองสามตัว
จากแล้วกัน
แก้วหมูม่วง
เนี่ย อืม
อืม
อืม ยายแล้วตับแก้วม่วงแซ่บๆอืม
ฮะ
แก้วม่วง ยายได้ฟักม่วงใส่ไหม
เอ้บ้านเราไม่เคยเห็นไม่เคยกินสมผักกันเนาะ
อืม
ไม่เคยมีไหม
กินเยอะมากบ่มีผู้ขัน
อืม
ตลาดก็บ่ขัน
อืม
เนี่ยเจ้าเหรอฝนไหม มันแนวไหนนี่ตัวกันเรื่องนี่
อืมกบ
พ่อมื้อนั้นพ่อ
จากมือเราพายุนะ
ฮะ
จากมือเรา
มื้ออื่นเฮาก็ไปงานแล้วเด้พี่
มาพูดถึงจากมือเราพายุน่ะ
ห้วยละโดนนะเด้
โดดยังว่าเนี่ยมึงโดดยังวะ
<laughs>
ลืมหลังแล้ว ลืมหลังแล้ว
ว่าจะถามอันพ่ออันพ่ออันพ่อใส่แง้มมื้อนั้นพ่อได้จักตัว
เดี๋ยวที่โต
ตัวใหญ่บ่
ตัวนี้ก็มีตัวน้อยก็มีแต่ว่ามือขึ้นมามันบ่ได้จักตัวเตี้ย
ตอนนี้ก็มี
อืมพ่อพ่อใส่ใส่
แต่เราห้องหน้าบ่เอา
อันโน่นโน่นไปยี่คาริตัดวางอันแดนหน้าอันแท่เฮาหันพอใส่บ่
บ่ทันได้
ใจไปห้องมันเมียตากมันเหมือนมา
โอ้มันมันมันพ่วงออก
ฝนตกแห้งแล้วใจปั๊บก็
อืมเมียนเลย เอาแต่
แปลนเขาร้อนนะไม่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าแงบซุ่มนี่อาถรรพ์ดีๆเลยผมใส่อยู่บนใส่ยังในน้ำท่วมยัง <laughs> ใส่กันไปเงี้ย
มันมันยำได้สาวหน่อยเนี่ย
เนี่ยกระสาวหน่อยละใส่ยังได้ฝนตกห้ำยำนั่นไหม
อันหยับละเอิ้นเอิ้นเอิ้นหยับเออ
ผมเอ่ย
ตอนนั้นตกน้ำ
มื้อมื้อแรงมื้อแรงสิทดสอบมาอยู่มื้อแรงมันสิตกบ่
หยับ
<laughs> อันอันรอนี่พอใส่บ่ รออันหัวสวนมาหาหน้าอันนี้ อืมใครได้ยังยังยังได้อยู่ยังยังเข้าอยู่
น้องจุก
มองมองทิมว่าเดี๋ยวมองนี่ได้เข้าไปใส่วันนี้
ปูนี่ บ่
อืม
โอ้พ่อใส่รออันหัวหน้าเฮานี่ตัวปูเฮานี่บ่
รถนี่มันดักหันมาทางนั้นมานี่มันหาตุปูมา
อ
อ
โค้งมานี่กับพ่อหรือมั้ย
ืม
ืมอืมอืมอืม
อืมอืมอืม
แสดงว่ามีกบอยู่เนาะแสดงว่ามีกบมีกบ
ไปหันบัดนี้มื้อนั้นฝนตกพาบัดนี้
ก็คือว่าสิไปใส่ทั้งเดียว
มันมันมันต้องโน่นรอตีนบ้านพอดีหมองน้ำมันเขินๆกบมันค่อยสิอยู่อืมอ๋อ
เดี๋ยวนี้มันอยู่ในโน่นอยู่ผม
อื
โอ้ยมื้อนั้น
ม
อืมบ่ทัน
อืมอืม
มื้อนั้นแม่ไปสวน
เขาหนุนเด้อ
นั่น
หัว
ขออนุญาตว่าครับพี่น้องเขากินข้าวนะครับพี่น้อง
แต่ผมยังหลายอยู่ว่าผมบ่ทันลงตัง
ได้หลายเติบนะ
อืมเดี๋ยวจิมื้อแลงสิใส่เบิ่งมื้อแลงมื้อแลงสิใส่เบิ่งพี่น้องนะครับเอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าว
เออไปอิ่ม
โอ้ยไม่ได้ต้องเบิ่งไทยไทยอีกกินได้
คลิปนี้ซ้ำนี้ <laughs> คลิปนี้
ได้อีก
ตัวเอ
คลิปนี้ซ้ำนี้
แต่พี่หมูว่าได้อีก
พอพอกันไหมคลิปนะ
้ยจะมองกิน
ให้หมูกินอิ่มก่อน
ว้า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 สวัสดีครับ